ทุกคนครับ อีเวนต์ล่าสุดทำให้ผมชอบลาบุมากขึ้น ระหว่างทางที่เซนเซเดินเล่นอยู่ก็ได้ยินนักเรียนพูดกันว่า ถนนถูกปิดโดยแก๊งหมวกกันน็อกทำให้สัญจรลำบากจัง น่ากลัวจังเลย เซนเซที่ได้ยินแบบนั้นก็เดินไปดูสักหน่อย พอถึงต้นตอเสียงก็ได้เจอกับลาบุกับเพื่อนๆของน้อง เซนเซได้ถามว่าทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะ มันรบกวนคนอื่นนะ ลาบุกับเพื่อนๆก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะไปไหนที่นั่งก็เต็มหมดคนก็เยอะ พวกฉันมาเที่ยวนะทำไมคนอื่นชอบมองจัง เซนเซได้แก้ปัญหาโดยการพาพวกลาบุไปเที่ยวง่ายดีเนาะ เริ่มจากกินอะไรอร่อยๆ ยิงลูกโป่งงานวัดดูละครเวที อยู่ๆเซนเซก็พูดขึ้นมาว่าแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยก็เหมือนนักเรียนทั่วไปเลยนะ ลาบุได้ตอบกับเซนเซว่าแต่พวกฉันเป็นนักเลงที่น่ากลัวนะ เป็นพวกชอบก่อปัญหาด้วย เซนเซได้บอกว่าแต่วันเนี้ยจะเป็นนักเรียนธรรมดาก็ไม่มีใครว่านะ ลาบุถึงขั้นไปไม่เป็นเลยทีเดียว แต่ก็นะ พวกน้องๆก็แค่อยากมาเที่ยว แถมได้มาเที่ยวเล่นกับเซนเซแบบนี้ก็เหมือนเด็กคนอื่นเลย ลาบุได้ชวนคุณครูเที่ยวอีก มีเหรอครูจะปฏิเสธนักเรียน สรุปเงินเกือบหมดตูด